ไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยกายตก
ไม่ เจ็บขาเจ็บขาตกเขาตกเขา
เอา
ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยมีตกเขาด้วย
เขาได้ไง
เจ็บขามาตัดหน่อย
ขา เจ็บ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 ขา
แม่ยังไม่ยิงใครตกเขาเจ็บขา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ที่จะมาโชว์ฝีมือให้น้องๆได้เห็นว่าเกมนี้ของเอวันนี้มาอยู่ในเกม Arena Breakout
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับนี่เสียงพี่กาย
วันนี้ก็อยู่กับกายหงิด
อ่า
พลทหารปริมพลทหารเป็ดแล้วก็พลทหารเอนะครับผมแล้วก็พลเอกกายหงิดโอ้ยแย่
ครับ พลเอกกายหงิด
ผมมากไปหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
อวยตัวเอง อวยตัวเองอวยตัวเองจัดนี่พี่ยังไม่ได้ เปิดไมค์นะ
Hello hello hello
พี่ยังไม่ได้เปิดไมค์นะอวยตัวเองจัด้
เย มาแล้วน้องชายพี่สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า อ่านะครับขออนุญาตขออนุญาตอ่า
โอ้ทุกคนดูชุดผมเชี่ยโคตรเต็ม
อ่าชุดโคตรเต็มนะครับ
อีกกี้กันจัดเลยดูดิแต่ละคนโอ้
นะครับ อ่า
กูในระดับพลเอกน้อง
ฟังฟังพี่กายโม้อยู่เขายังไม่รู้ว่าเขาเขาเปิดไมค์ไว้
สวัสดีครับพี่กายวันนี้เกมใหม่ครับผม Arena Breakout
อ่า
Infinite ครับเป็นเวอร์ชันพี
อ่า Infinite เหรอมันอ่านว่า Infinite เหรอกูอ่าน Infinite
ซี สวัสดีครับน้องชายพี่มันจะยิงตัวเองได้ไงน้อง
Infinite Infinite อ่า
น้องบ้าหรือเปล่า
อ่า ขอเปิดไมค์พี่กายหน่อยนะครับ
เพื่อนเพื่อนว่าวันนี้ผมเบียร์วัวอยู่ดีป่ะ
ผมได้ยินนะครับพี่กายสวัสดีนะครับ
อุ้ยอุ้ย
นะฮะเมื่อกี้พูดอะไรได้ยินหมดเลยอวยพลเองอวยตัวเองเป็นพลองพลเอกอะไรโอ้โห
โอ้ย อุ้ยลืมปิดไมค์ลืมปิดไมค์เอ้ย
คือไมค์มันออกครับเออได้ยินหมดเลยเออเออ
แย่แล้วแย่ สวัสดีพลเอกเอครับพลเอกเอสวัสดีครับยศเดียวกันยศเดียวกันไม่ไม่เอาแบบวันก่อนนะใส่ของมาเยอะแล้วมานั่งมองตากันปิบๆอะลงไปตายอะ
ครับ โอเค อย่าให้รู้นะแม่งแต่งตัวอย่างฟูแล้วกลายเป็นกีกี้ในเกมไม่เอานะครับนะ
ไม่เอานะ ใช่แล้วก็มาเป็นตากล้องให้พี่เป็ดพี่ปีไม่เอานะลุงไม่เอาแล้วนะทีเดียวพอ
อ่า อ่าทีเดียวพอน้องๆว่าคนไหนฟูสุดอ่ะดูจากชุดอ่ะ
ครับ
อ่ะใครฟูสุดเนี่ยอยากถาม พี่ก๊อตเป็ดเนี่ยแต่งตัวเป็นใครอย่างนี้ดีกว่าเอ้ยทำไมคุ้นจังเลยอ่ะทำไม
อุ๊ย เออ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 ว่ะเออว่ะพอลุงไม่ทักผมไม่สังเกต
ดูดีๆนะดูดูดีๆนะดูดีๆนะก๊อตเป็ดเรานะ
เฮ้ยมันตัวละครหญิงมันตัวละครหญิง
เออทำไมล่ะแหม
และหน้าคมๆแบบนี้
เอ้ยไม่เอาไม่พูดดีกว่านะครับก็
โอเคโอเคโอเคอ
วันนี้อยู่ในเกม
ุ้ยฟ้าสวยจังเลยลุงดูดิท้องฟ้าท้องท้องฟ้าหลังเกมดู
อะไรนะ อ่า
สวัสดีครับสวัสดี
สวยดี
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ปิมด้วยครับสวัสดีพี่ปิมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพลพลเอกปิมครับสวัสดีพลเอกปิมครับ
นะฮะ สวัสดีพลเอกปิมด้วยนะครับ
โอ้โหพลเอกไอ้เหี้ยพลทหารเดชสัตว์แล้วตอนนี้ในแฮชแท็กในแชทเนี่ยทิ้ง
ครับ
F แฮชแท็กสงสาร
อ่ะ
F
เออพี่เอฟพี่เอฟแม่งรับยอดอยู่บอกสงสารพี่เอฟพี่เอฟเผลอได้โอ้ยไม่เอาไม่พูดดีกว่าพูดไม่ได้
โอ้ <laughs>
<laughs> จะพูดว่าเผลอได้แบบ อันนี้อะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่
เผลอๆได้มากกว่าพวกกู
เออพี่เอฟรับยอดเนี่ยได้มากกว่าพวกกูอีกนะ
เออนั่นแหละจะ
เออกลายเป็นพวกกูที่ผิดซะนั่นไอ้เวนี่เดี๋ยวรอพี่เป็ดมา
เออ แต่งตัวอย่างนี้แต่งตัวอย่างนี้หน้าคมอย่างนี้ผู้หญิงอย่างนี้
นะครับ ไม่ไม่กี้มันบอกผมเลยนะว่าตัวละครสามารถย้อมผมเป็นสีฟ้าได้ไหม
บอกพี่เป็ดได้ทราบนะครับว่าเกมนี้ไม่มีชุดสีฟ้าให้ใส่นะครับนะไม่ต้องไปตามหาในแมปนะครับ
ระหว่างนี้ที่พี่เป็ดไม่มาเดี๋ยวพี่เล่าเรื่องเรื่องอ่ะอ่ะผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่
ได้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 
ขอขอ
ว่าเป็ด
ไม่เอ่ยชื่อเดี๋ยวผมดู
อ่า
อะไรอะไร
ให้ว่าเขาเปิดหูอย่าง
อ่าอ่า
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเป็ด
อะไรอะไร อะไร
หวัดดีหวัดดีหวัดดีก๊อตเป็ดด้วยครับหวัดดีผู้เล่น
ครับ อ่ะ
สวัสดีครับ
พรสวรรค์ด้วยครับ
ก็เป็ดนะครับ
นะฮะ
ผู้เล่นพรสวรรค์ที่อะไร
แหม แหมสร้างช่องไม่เท่าไหร่สัตว์รับงานแล้วนะ
พลเอกเป็ด
เอ้ย
เวอร์เกิน
ไอ้ก็ไม่เท่าไหร่รับงานแล้วนะ
ฝากฝากตัวพี่ๆหน่อยนะครับแบบน้องน้องน้องเพิ่งมาครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมได้ยินว่าเปิดตัวเปิดตัวอะไรไม่พี่พี่ผิดอ่ะตอนแรกอะไรขอเปิดตัววันนี้ขอเปิดตัว
ได้เลยน้องเป็ด
ไม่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 เปิดเปิดตัวช่องใหม่ครับก็ก็ก็พูดพูดพูดฟังฟังครับพูดฟังครับแบบแบบเออไม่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 
อ๋อเปิดตัวช่องใหม่ อ๋อ ไม่ไม่แต่หลังไมค์คุณบอกว่าคุณตึงอะไรอย่างเงี้ยแบบคุณแบบ
เป็ดไอ้เป็ดไอ้สัตว์พอพอพอกูรู้นะมึงจะพูดคำว่าอะไรไอ้เหี้ย
ผู้เล่นพรสวรรค์ อะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ใครตายก่อนโบนะใครตายก่อนโบเลยนะถือว่าแบบกิกกี้นะ
แล้วเราจะมี challenge อะไรกันไหมครับ
challenge อีกแล้ว
ลงไปไม่ให้ตายก่อนเอาของที่มึงลงไปเนี่ยลงไปแล้วได้ของที่มึงลงไปเนี่ยกลับคืนมาเนี่ยกูดีใจแล้วนะ
เออเออ save ของตัวเองให้รอดก่อน
เอ้ยลุงเอวันนี้เราอยู่กับเกมอะไรนะลุงเอ
เกมการอ่า Arena Breakout Infinite
อารีนาเหี้ยอะไรลุงเอไม่ใช่
Arena Arena Arena
อารีนาอารีนาเบรกเอา
Arena Breakout Infinite นะครับแล้วก็เป็นฤดูกาลแรกในไทยของ
อิน
Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับเกม
ว้าว
เป็นเกมเกมแนวไหนครับ
tactic เกมแนวอ่า เอฟ พี เอส tactic ที่สมจริงที่สุด
บนไหนบนแพลตฟอร์มไหนครับ
บนแพลตฟอร์ม พี ซี ครับแล้วก็แต่แต่ว่าเกมเนี่ยเขามีในมือถือด้วยแต่เนี้ยเขาเปิดตัวบน
อ่า ใช่
พี ซี เป็น Infinite แบบเฮ้ยอย่าหัวล้อดีเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้หรอมันอ่านว่า Infinite เหรอ เหี้ยกูอ่านว่า Infinite มาโดยตลอดเลย
ผมมาอ่าน Infinite แต่กายหงิดพูดว่า Infinite ผมก็ Infinite ตามมันเมื่อตะกี้เนี่ยตก
ผมชื่อต้องเป็นอะไร
เออสรุปชื่อเป็นอะไร Infinite หรือเปล่าเมื่อกี้ผมได้ยินกายหงิดอ้าวกายหงิดแม่งพูดว่า Infinite เออ Infinite หวะมันอ่านว่า Infinite หวะก็อ่าน Infinite ตามกูก็ Night ตามเลยเพราะ ว่า
Infinite Infinite ลุง Infinite Infinite
ไอ้ Infinite ใช่ไหมโอเค
ควาย
Infinite
ไม่เอไม่ได้ เอไม่ได้งัวเอไม่ได้งัวแต่ว่ากายมันนำเรียกก็เออแม่งหรือว่ากายมันบีบมา
Infinite Infinite
Infinite วะอะไรเงี้ย
นี่ชื่อเกมอะไรนะครับชื่อเกมอะไร
Arena อย่าถามบ่อย Arena Breakout Infinite นี่ นะครับแล้วก็เป็นฤดูกาลแรกบนอ่าแพลตฟอร์ม
อ่า
พี ซี เขามีอันนี้ด้วยนะฉลองเปิดเซิร์ฟ
นี่มาแล้ว
เฮ้ย
ฉลองเปิดเซิร์ฟเวอร์ใน
เฮ้ย
เออ
ไทยอย่างเป็นทางการนะครับแจกของขวัญในการ
เฮ้ย
login สามสิบวันก็คือน่าจะได้ทุกวันคือเกมมันเปิดใหม่ๆใครรีบโหลดเล่นมันก็ได้ของดีอยู่แล้วเชื่อเถอะเกมเปิด
อ่
อ่า
แจกชำเกมเปิดแจกชำเนี่ย
าก็คือแจกเยอะ
อ่าเก็บเปิด
เนี่ยอย่า
มาแล้ว
แจกช่ำ
นี่อย่าไม่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าถามบ่อยได้ไหมว่าเนี่ยพอพูดผิดนิดนึงแม่งแชทพิมพ์ถอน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 เนี่ย
กูสบายแล้วกูสบาย ไอ้
อันอันนี้อันนี้มีคนถามครับอันนี้หน่วยรบฟอสซิลหรือเปล่า
หน่วยรบฟอสซิลคืออะไรวะ
อายุน่าจะเกินร้อยปี
แม่งมีแต่พวกงอกๆหนวดๆเล่นกัน
ไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊งที่เขาพูดถึงกันใช่ไหมที่ว่าเป็นข่าวอยู่ตอนนี้อะไรเนี่ยยุทธการปล้นอะไรเนี่ยคุณ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่อยู่ผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่อยู่ผมไม่อยู่
ไม่ใช่
นะไม่ไม่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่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 
แม่งกูเห็นเต็ม TikTok เลยเหี้ยยุทธการปล้นเงินเด็กไอ้สัตว์แม่งกูเหลือเชื่อกูข้อสามเลยแล้วกันมาข้อสามมันยาวหน่อยกิจกรรม
อ่า อ่า
ไอ้เหี้ย
เพิ่มเติมนะครับผมเป็นกิจกรรม crossover นะครับเกมแบบจำลอง
ครับ
จำกัดเวลาระหว่างมือถือและ พี ซี นะครับ
A few moments later.
พวกมึงอ่านตรงไหนกันวะทำไมกูไม่ได้รับข่าวสารเลยวะ
เอาเอาเอาเฮ้ย
เกม tracking point ไหมสิ่งที่ต้องพูดไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ไม่เตรียมตัวนะเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อ๋อสตรีมเมอร์มือใหม่สตรีมเมอร์มือใหม่
ไม่ไม่มือใหม่มือใหม่มือใหม่อ๋ออ๋อ อ๋อโอเคโอเคเราเอาแบบมืออาชีพเลยนะ
อ่า อ่า
ข้อที่สี่นะครับตอนนี้ในเกมเนี่ยเขามีโหมดทีมใหม่
ที่สี่กูจะรู้
เลือกเล่นโหมดไหนก็ได้ช่วงไลฟ์คืออะไรวะ
เดี๋ยวถามใครวะ
ไอ้วงเล็บไม่ต้องอ่านไอ้ควาย
อ๋ออ๋อไม่ต้องอ่านวงเล็บใช่ไหม
ถามใครวะ
เออไม่ต้องอ่าน
โหมดทีมใหม่สองโหมดจะเกิดขึ้นในสองแผนที่ใหม่ของฤดูกาลนี้ครับได้แก่ปั๊มน้ำมันแล้วก็คลังสินค้า
ครับ
คลังสินค้า
มีแล้วก็มีทีม deathmatch ครับผู้เล่นจะเกิดใหม่ทันทีหลังจากตาย
ครับ อ่ะ
ทีมที่สามารถทำการตายได้ตามจำนวนที่กำหนดก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ
อ่าเป็นโหมด deathmatch อ่ะเดี๋ยวถ้า survival ของกูแตกปุ๊บเดี๋ยวเราไป deathmatch กัน
อุ้ยคุณคมไม่ได้กายคุณคมเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่โอเค
และแล้วก็มีแบบโหมดโหมดโหมดทีมจำกัดคืออะไรวะตั้งชื่อยากๆกลยุทธ์แบบผลัดกันเล่นอ๋อเป็นแบบเล่นผลัดกันเล่นครับผลัดกันวางแผน
จำกัดบริษัทอาจารย์เป็ดจำกัดเหรอพี่
<laughs>
ทีมกำจัด
โอ้ยเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
ของเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไอ้พี่พี่ฝากกายหน่อยพี่มือใหม่หัดขับว่ะ แม่ง
A few moments later.
เยี่ยมไปเลยครับผม
ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับผม Arena Breakout Infinite นะครับบน พี ซี และ Arena Breakout บนมือถือทั้งระบบ Android และ iOS ที่ลิงก์ใต้ description ของ
เหี้ยมืออาชีพว่ะ
สี่ ช่องครับผม เล่นเกม
เอต้องดูตัวอย่างพี่กายไว้นะครับนะอ่านคล่องแบบไม่มีสคริปต์เลยนะครับนะฮะไม่ใช่ว่าปิดมานั่งสะกดภาษาไทย
ไม่มือใหม่ผมงานแรกงานแรก
อ่าแต่ว่าดูดู
ถอน
เก่งๆนะเก่งๆนะ
งานแรก
ถามก่อนในเกมนี้มันยิงกันเองได้ไหมความแค้นที่สะสมมานาน
ไม่ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้เราเล่นเป็นทีม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
แม่งเอ้ยกูกะว่าจะมาลงกับเกมนี้สักหน่อย
ไม่ได้
แป๊บนึงโลโลโก้อื่นเอาต้องเอาขึ้นปะวะ
โลโก้พูดอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆก็พูดพูดพูดอะไรอะ
โคตรอะไรวะพี่
ไอ้ไอ้เหี้ยกูกูกูเพิ่งกูเพิ่งถอนเปากลาง
โลโก้อะไรวะ
stream มันเป็นไรปะวะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อเป็ดเป็ดเป็ด
ไม่ไม่เป็นไรใช่ปะ
เอาเอากำลัง
เป็ดเป็ด
พี่เปาไม่โกรธปะ
เป็ดเอจะบอกว่าของเอเอาออกหมดเลย
ใช่ใช่มันต้องออกหมดเลยมันต้องออกหมด
อ๋อโอ
ใช่
เลย
เคโอเคผมผมถอนกลาง
เอาออกหมดเลย
stream เลยอะพี่ผมผมถอนกลาง stream เลยอะ
รายนี้มึงโดนถอดกันหมดแน่กูดูส่งแล้ว
เออลุงเอเอาออกหมดเลยเนี่ยลุงเอเอาออกหมดเลยฝากฝากฝากเรื่องเดียวเป็ดในเกมไม่มีอะไรสีฟ้าไม่ต้องเดินหานะครับ
ครับ โอเคโอเคได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับผมนะฮะไม่ใช่ไปไปเดินไปเดินหาเฮ้ยมีเต็นท์สีฟ้าพักผ่อนไหมไม่มีนะครับ
พี่ปิมมีเลยพี่แบบแบบพูดแบบบิ้วหน่อยแบบแบบก่อนก่อนลบมันต้องมีแบบพูดเขาเรียกว่าพูดเลยวะเหมือน
อ่า ปลุกใจปลุกใจ
อ่าปลุกใจปลุกใจ
เหมือนกัปตันอเมริกา
ปลุกใจ
ใจผู้
ปลุกใจ
ปลุกใจหน่อยพี่ปลุกใจหน่อย
ปลุกใจใช่ไหม
อ่า
อ่ะ
เหล่าพลทหาร
เฮ้ย
ครับ
ครับ
ฟังไว้ให้ดีนะ
ว่า
ครับ
ศึกข้างหน้าที่เรากำลังจะเจอเนี่ยมันไม่ใช่การฝึกซ้อมอีกแล้ว
อ่า
มันคือของจริงที่เราจะต้องเจอเพราะฉะนั้น
ครับ
ตายไส้ผู้เฮีย
เอา
เอ้า
อ้าว
เอาอะไรวะกำลังจะลุกขึ้นมันทยาหัด
ไม่กว่าจะเล่นไอ้เฮียกูรอกดนานแล้วกด
ไม่
ช็อตนี้กูโคมกูเปลี่ยนด่านแล้วกูกดเริ่มเผื่อคนดูดักตบ
กดกด
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของ
อ๋
มาดิมาดิ
กัน อะไรกันเลย
อ
มาดิ
ไอ้ไอ้ยิง
กูไอ้เหี้ย
เอพร้อมแล้วเอพร้อม
แดกกู
ไอ้ยิงของกัน
แล้วเอพร้อมแล้วเอพร้อม
ไม่แดกกูหรอก
ไอ้เหี้ยไม่ได้หรอก
แล้วเอพร้อมแล้วตุ้ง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 
คนเหรอ
ใช่มันมันมีคนดักมันมีคนดักตบเราด้วยเหรอ
ม
มันมีมันมี
รอรออะไรล่ะ
ี
ของมาเป็นล้าน
พี่
มึงใส่กระสุนใน magazine ยัง
เอามันต้องใส่ด้วยเหรอ
เอต้องมี magazine นะและเอเอากระสุนใส่ magazine แล้วเอา magazine มาใส่ปืน
ชิบหายแล้วลุงเอซื้อแต่กระสุนกับปืนใส่กันไม่ได้เหรอ
โอ้โหกูเหลือเชื่อว่ะ
เอ้ยเอาดีๆน้องๆเฮ้ยเอใส่ปืนยังไงอะเดี๋ยวกระสุนมันใส่ไงวะไอ้เหี้ยปืนไม่มีกระสุน
ไปไปไปลุงลุงเดิน
ปืนไม่มีกระสุนช่วยด้วย
มี ไม่ได้
ปืนไม่มีกระสุนทำใส่กระสุนยังไง
เดี๋ยวไปเอาคนใจเย็นลุงตั้งสติเดี๋ยวไป
เฮ้ยแต่แต่แต่ภาพยังสวย
ตั้ง
เอาคนเดี๋ยวเอาคน
ภาพยังสวย
สติตั้งสติเตือนตุใส่กระสุนยังไงอะ
ใส่ระเบิดไงวะน้อง
เดี๋ยวพาไปรู้คนพร้อมกันเลยนะเพราะ
เดินมา
ไอ้เหี้ยจะใส่กระสุนยังไง
อันจ้าเบรกเอาเป็นเกมแนวเชือดลุง
เดินมาดิเดินมาที
ไอ้ช่วยด้วยเดินมาแต่จับไก่อยู่ช่วย
เดินมา
ได้ครับได้ครับพลทหาร
ด้วยช่วยด้วย
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรลุงเดี๋ยวเราเอากระสุนจากคนเราเอากระสุนจากคนลุงใจเย็นลุงใจเย็นเราเอากระสุนจากคน
ปืนไม่มีกระสุนปืน ได้ได้ได้ตั้งสติตั้งสติตั้งสติดูดิ
มึงพูดเดียวมึงหมอบหมอบ
มอบมอบ
หมอบ หมอบ
มอบมอบ
หมอบใครไม่หมอบกูยิง
มอบ มอบมอบทำไม
มึงหมอบ
มอบกดอะไร มอบ
เป็นโซตัส
หมอบกดแซด
ก็เป็นโซตัสแชท
มอบ มอบ
หมอบหมอบ
มอบ
โซตัสจ้ะ
มอบเพื่ออะไรเจอใครมอบมอบทำไม
ทีมคุงหมอบ กูสั่งให้หมอบ
โอ้ยเดี๋ยว
กูสั่งให้หมอบใครไม่หมอบกูซ่อม
กายกายกายไอ้ยัยเป็ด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 บ้าอำนาจเป็ดบ้าอำนาจ
ใครไม่หมอบ ใครไม่หมอบกูซ่อม อ๋อโอเคโทษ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 อิน
แม่งมี มีปืนแล้วบ้าอำนาจ
เป็นโซตัสเราเป็น
อินไปหน่อย
เดียวเกิน
โซตัส
อิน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 โทษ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 อินไปหน่อยโทษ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 
เดียวเกิน
อ๋อคนดูสอนแล้วถอด
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
magazine ก่อนแล้วค่อยยัดกระสุนอ๋อมันต้องอ๋อ
ไอ้มันสมมันสมจริงอ่ะลุงมันสมจริงอ่ะ
แต่ใส่
อุ้ยแม่ง
ใส่ระเบิดยัง
มันสม
สมจริงจัดเอาว่ะเอ็มมีกระสุนแล้วเอ็มมีกระสุนแล้ว
ไงวะน้องพี่
สวยสวยลุงสวย
มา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 
ยิง
ลุงลุงมาก่อนลุง
เฮ้ยใครยิงกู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 ใครยิงเองอะ
เอ้ย เด็กเด็กเด็กบอก
ไม่ได้นะกูนะกู
เอ้ยลุงลุงลุงไปช่วยพี่เพื่อนด่วนลุงลุงลุงหน้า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 
เอกำลังวิ่งอยู่เอกำลังวิ่งอยู่เอไปเอไปเอเอาให้เอคมเอคม
พลโดนพลโดน พลระเบิดระเบิดระเบิด
เอคมไอ้ยา
ระเบิดระเบิด
ปาระเบิดไปแล้วปาระเบิดไปแล้ว
เลยไอ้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 
สวยสวยสวย
เอคม
คน
มัน
เอคม
บอกว่าเจอตี้เราอิ่มเลยวะ
วิ่งหนีเข้าไปด้านใน
เออุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยยิงกันแล้วกาย
สวยพี่ปิมสวยช้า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 เข้าเลย
บอดบอดแล้ววะ
เอพร้อมปะทะเอพร้อมปะทะ
เข้าเลยช้าเลยช้าเลย
ไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
เอพร้อมปะทะอุ้ยเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ยาฆ่าแมลงเฮ้ย
ของมันน้อยมากเลยอะผมเก็บของไม่ได้อะ
ยาฆ่าแมลงมีเอาไว้ทำอะไรอะยาฆ่าแมลงอะเราปลูกหญ้าได้ด้วยเหรอ
ไว้กินเอาไว้กินเล่นลุงเอาไว้กินเล่นเวลาหิวหิว
เอาไว้กินเอาไว้กิน
อ๋อแบบว่าสมมติว่าเราทนพิษบาดแผลไม่ไหวอย่างงี้เราก็ซดเลยเหรออุ้ยอุ้ยเสียงอะไรเ
เอาไว้กรอกปาก
ใช่ใช่
ฮ้ยเสียงศัตรู
ชั้นสอง
โหลดแป๊บ
เสียง
ชั้นสองมา
น่าจะสนุก
ศัตรู
ดิมาดิมาดิ
เลยเลย
เสียงศัตรูเสียงศัตรู
โอ้ยโอ้ยกูโดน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 ไกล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 ยิงกูไกลไกลยิงกูระวังโอ้ไม่ยิงเข้าแขนกูเด็กเหี้ย
โดนได้ไงวะอยู่ข้างบน
ไหนวะพี่
แม่งเฮ้ย แดกคุกกี้เลยคุกกี้อาร์เซนอล
ไหนวะ
อุ้ยเอ้ยเจอคน
เฮ้ยเฮียลุงลุง
ระวัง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 
เฮ้ยตีรถถังตีรถถังโอ้ยกูโดนกูโดน
ลุง
ระวังระวังนะระวังนะ
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
เฮ้ยรับ รับลุงหน่อยรับลุงหน่อยรับลุงหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยเกคานทำไมเอคานทำไมเอคานทำไม
ไหนวะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้
กำลังไปกำลังไปเอเอ
ช่วยด้วย
โหลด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 
ใจเย็นเย็นเอ
ช่วยด้วย
กำลังไปช่วยได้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 ไปต่อไปต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมเกมแรกของเราเกมแรกของเรา
ตามมาตามมาพลทหาร
เฮ้ยทำไมตัวกูมันมันมันเหมือนตัวกูมันเครียดเครียดวะแชท
เฮ้ยมีมีมีเครียดด้วยเหรอ
มัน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 เหนื่อยไงพี่รับรับรับโดเยอะไง
คิด
ไม่
เอนำหน้าเองไม่ต้องกลัว
พี่ปิมผ่าตัด
กูขอผ่าตัดกูขอผ่าตัดแป๊บนึงลงไป
อ่ะเดี๋ยวเอเดี๋ยวเอดูให้เดี๋ยวเอดูให้เอครบให้เอครบให้
เออ กูผ่าตัดกูผ่าตัดตัวเอง
เดี๋ยวเอครบให้เดี๋ยวเอครบให้ไม่ต้องกลัวเอครบให้
สวยพี่ปิมสวย ผมเอ cover ให้พี่เอ cover ให้
เอครบให้เอครบให้
กูเจ็บกูเจ็บ
เอครบให้บิม โอ้ยใครไอ้เหี้ยไก่หงิดกูจะยิงไก่หงิด
พวกงอกอย่าตื่นตูมไอ้พวกงอก
โอ้โหอย่าตื่นตูมแม่งเดินหลังตลอด
มาที่หมอปวดมาแล้ว
ตามมาตามมาตามมา
เฮ้ย ทำไมทำไมเล็ก
ตามตามเฮ้ยใครใครโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนโดนโดนจากไหนโดนจากไหน
ไหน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 
โดนจากไหน
เฮียกูต้องผ่าตัดอีกแล้วไอ้สัตว์
ทางไหนวะไกล ทางไหนวะไกลทางไหนวะน้อง
เราเรา
ไม่รู้ผมโดนยิงไม่รู้ตัว
เฮ้ยกูโดนยิงเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนซุ่มยิงมันมีคนซุ่มยิงมันมีคนซุ่มยิง
เฮ้ย เฮ้ย
มันมันมันเป็นนะเนี่ย
โอ้ชิบหายแล้ว
นี่ไง
มันเป็นนะเนี่ย
กระสุนกูหมดว่ะ
เอโดนเอโดนไอ้เหี้ย
ไหวปะไหวปะ
นี่ไง sniper
เอโดนเอโดนแม่งเอโดนทั้งแขนทั้งขาเลยตอนนี้
ขอเติมกระสุนแป๊บนึงขอเติมกระสุนก่อน
มันหลุดสักตัวยังอยากชาร์จว่ะ
ไอ้เหี้ย เอโดน อุ้ยแม่งโคตรสมจริงไอ้เหี้ยโดนทั้งแขนทั้งขาเลยว่ะ
ไป พร้อมยังพร้อมยังกาย
ปวดแล้ว
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวดิเอาเดี๋ยวพี่เป็ดไปไป
แม่งกระสุนหมดทุกคน
เข้าเลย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 
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นคืนนี้สู้ผมเป็นโอ้ยกูโดนยิงโอ้ยโอ้ย
กูปาระเบิดไปแล้วพี่เข้าเลยกูปาระเบิดไปแล้วพี่พี่เป็ดเข้าเลยกูปาระเบิดไปแล้ว
แม่ง
กำลังไปกำลังไปชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
แม่ง
โอ้ยกูดำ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 
ไประวังไอ้เป็ดไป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 
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายตายหนึ่งเอาให้หนึ่งเอาให้หนึ่ง
สวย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 วิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยใช้ไงวะใช้ไงวะ
เหลือเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
ไอ้เหี้ยกูจะตาย
พี่ชาร์จพี่ชาร์จพี่ชาร์จ
ไอ้เรื่องกูกินยากูกินยากูกินยา
ไม่มีไม่มีไม่มีตัวเดียวโป่งโป่งแล้วรอดแล้ว
เอจะตาย
มันมีตัวเดียวมีตัวเดียวมีตัวเดียวสวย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 
เอจะตาย เอจะตาย
แม่งไว้ตัวเดียววุ่นวายชิบหาย
ไม่ทำทำทำไมใครใครเผากูวะ
เอจะตาย เฮ้ยขอของได้ไหมอะ
ไม่มีใครเผามึงอ่ะ
ปิดแม่งทำเสียโดนยิงร้องยังแมวเมื่อกี้กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง
แหมเออยู่หลังเอแม่งอยู่หลังไอ้เหี้ย
เอโคบไงเอโคบไงเอโดนยิงทั้งแขนทั้งขาไปไปเดินทางต่อดีกว่าเตะไม่นำแล้วนะเพราะเอ
เอากี่ไปเอาให้อ่ะ
พร้อมพร้อม
จะตายแล้วโอ้ยโอ้ย
ยิงยิง
แตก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 
เฮ้ยเฮียปิมกูไม่เอาจัดเลยวะ
เวอร์เวอร์เวอร์
เข้ามาข้างในเลยเข้ามาข้างใน
แม่งกูกลายเป็นแม่งมือปืนเป้าสะอาดเฉยเลยตอนนี้
เอไม่เอาอะไรเลยวะ
เอาอยู่เป็ดเกมแรกเป็ดเขาเรียกว่ากำลังอยู่ศึกษาอยู่ทุกคนก็ต้องศึกษา
แหม
ไอ้กิน
กูเจอสบู่ลุงลุงผมเจอสบู่
สมมติเราไม่เจอติ
เอาไปทำอะไรอาบน้ำเหรออาบน้ำกันตรงนี้เหรอ
เอาลื่นเผื่อเผื่อเผื่ออยากได้อะไรลื่นๆไงมีใครมีใครแบบฝืดๆไหม
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอะไรระเบิดเอโดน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 ระเบิด
มันมามันตามไปทางไหนลุงมันตามไปทางไหนตามไป
ระเบิดใคร
เอมาจากทางขวาเอจะตายแล้วไอ้เหี้ยเอจะตายเอจะตายแล้วทุก
ทางไหน โอเคโอเค
เอาระเบิดไว้แถบบนระเบิดไว้แถบ
คน
ฮิวไว้ฮิวไว้ลุงฮิวไว้ฮิวไว้
บน
เอพันแผลอยู่เอพันแผลอยู่เอห้ามเลือดอยู่ไอ้เหี้ยโคตรสมจริงแม่ง
โอ้ขอบคุณครับ เฮ้ย
รายละเอียดแบบ
ไม่มีนะไม่มี
ไอ้เหี้ย
อย่างกับกูไปซ้อมรบ
ไอ้กายสบู่สบู่สบู่ตกว่ากายก้มเก็บหน่อยดิ
ไหนไหนไหนตรงนี้ป่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอะไรวะให้เก็บสบู่กันคืออะไรวะ
หยุดดิ
ไม่ไม่มันตกมันตกสบู่สบู่มันตกเฉย
แม่งเกมอะไรวะมีเกมก้มเก็บสบู่ด้วย
ไม่ไม่ก็ก็สบู่สบู่มันตกสบู่มันตก
เป็ดเป็ดไม่ได้นะเป็ดเป็ดไม่ได้นะเราต้องรักษาเอกราชของเราไว้นะอย่าไปลุกล้ำกันนะ
ไปต่อไปต่อไปต่อมาไปต่อมา
<laughs>
ตอนนี้เอหัวใจเต้นแรงมากเลยเอก็จะตุยแล้ว
ลองยิงลุงเอให้น็อกไหมอ่ะแล้วลองดูว่าเป็นไง
ไม่ไม่ไม่
มันมันยิงไม่ได้เลยมันยิงมันยิงเพื่อนด้วยกันไม่ได้
มันยิงกันไม่ได้ เฮ้ยคนดูบอกว่าเอกำลังเสียเลือดตายเอกำลังจะตายทุกคนฝากด้วยนะเอเสียเลือด
หนึ่งคนได้หนึ่งคนได้
ลุงลุง
แล้ว
ลุงต้องการอะไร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 เครื่องมือผ่าตัดหรือต้องการอะไรใจเย็นผมมี
เอจะตายแล้ว
ผมมีอุปกรณ์แพทย์ลุงเอาอะไรลุงลุงลุง
ไอ้ขอขอที่ผ่าตัดอะไรก็ได้เอาไหมกูก็แล้วไม่ไหวแล้วกาย
ตอนตอนตอนนี้แขนขาตัวดำหรือแดง
แขนแขนขา
ประเทศนี้ล่มจมเลยถ้าเจอหน่วยนี้ไปอ่ะ
ขา ขากับดำกับแดงทั้งสองอย่าง
แม่ง
ดำกับแดง
เลยกายช่วยด้วย
เฮียดำ
แม่ง
กูหัวว่า
เลยเหรอ
ปฏิบัติการบายโยเน็ตเราล่มจมแล้วเหรอวะทหารไม่กลัวตาย
นี่ผมต้องเอาเครื่องผ่าตัดให้ลุงก่อนเอาไปลุงเอาไป
เก็บไงวะไหนวะอยู่ไหนวะไหน
ผ่าตัดผ่าตัดผ่าตัดลุงนี่นี่
มันอยู่ไหนแล้ววะ
นี่ไงลุงข้างหน้าลุงเนี่ย
ไหนวะอ๋อนี่นี่ cover หน่อย cover หน่อยเอผ่าตัดก่อน
กำลัง โอ้โหมึงแม่งไกลชิบหาย
ลุงลุงระเบิดลุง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 ระเบิดลุงเดินมาก่อนลุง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 
อ้าระเบิดอะไรกายระเบิดอ้ายกายกายระเบิดเอผ่าตัดอยู่กายขยับไม่ได้กายเอผ่าตัดอยู่เหี้ยมันขยับไม่ได้โอ้ยเอรอดแล้วกายรอดแล้ว
มีระเบิดเหรอเฮ้ยมีระเบิดไอ้
พี่ปิมพี่ปิมขอขอ cover หน่อยพี่พี่ปิม cover หน่อย
โอเคโอเคสวยสวยสวย ตามเพื่อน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 
เฮ้ย
ดูให้อยู่ดูให้อยู่เนี่ย
กายแป๊บนึงเอผ่าตัดอีกทีนึงก่อนเฮ้ยเอกลับมาแข็งแรงแล้ว
เอาเอา เอาเพลงไก่จ๋าพี่ปิม cover หน่อยไก่จ๋า
กายกาย cover อีกทีนึงผ่าตัดแขนก่อนเมื่อกี้ขา
ไอ้ ไอ
โอเคโอเคโอเค
้จ่ายเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ใครมีน้ำบ้างไอ้เหี้ยขายน้ำตาย
เอออยู่น้ำว่ะ
มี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 
เอขอน้ำหน่อยเอขอน้ำหน่อยเฮียไม่โคตรสมจริงเลยมีมีอยู่น้ำระหว่างรบด้วย
มีคนหนึ่งมาเอาไปแล้ววะ เฮ้ยต้องแบกน้ำด้วยวะเนี่ย
ใช่มันต้องเอาน้ำมาด้วย
ขอน้ำน้ำเนี่ยโดนแล้วไอ้เป็ด
เอขอน้ำหน่อยจะหิวน้ำตายเฮียภาระจัด
หมดแล้วหมดแล้วไอ้เป็ดเอาไปแล้วหมดแล้ว
อ้าวเรียบร้อยกายมีน้ำให้กาย
ผ้าพันแผล
เฮ้ย
อุ้ย
ผมมีเหรอวะอุ้ยอุ้ยยังเจออันนึง
อุ้ย เอจะตายเอหิวน้ำตายแน่เลยอะถ้าหิวน้ำมันจะตายถึงถึงตายบอกว่าหรือเป็นลมเด็กดูดิมี
ไม่เป็นไรลุง
เจอน้ำยาน้ำยาขัดสีขัดขัดสีอุดตันนะลุงอีอะไรอุดตันที่
น้ำเปล่า มันกินไม่ได้
หาน้ำเปล่าหาน้ำเปล่าให้ลุงก่อน
ก้นเปล่า
เป็ดมันกินอุ้ย
เดี๋ยวแดกแดกไปแดกไปแดกแทนน้ำไปนั่นแดกไปแดกไป
มันกินได้ด้วยเหรอน้ำขัดสีอุดตันน่ะ
ลุงมีอะไรตันปะล่ะ
มีอยู่ก็ไม่ค่อยออกช่วงนี้
เฮ้ยลุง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 ผมเจอ
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรพี่ปิมอย่าถามเยอะเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำ ลุงลุงได้น้ำยัง
อย่ายังยังยังกายขอน้ำหน่อยกาย
โอ้ยสาย
นี่นี่ลุงลุงลุง
กาย
เอาเลย
ตอนนี้กูเหมือนเป็นลูกแล้วเขาเขาเป็นพ่อกันน่ะ
แสดงว่าตรงนี้มีคนมาฟาร์มแล้วเนี่ยเพราะว่าของหมดเลยเว้ยมีคนมาฟาร์มแล้ว
ไหนวะไหนวะ
นี่ไง
ไหนวะ
ใช่พี่ปิม
ลุงเนี่ยในในโถ
กายไอ้กูกินน้ำในโถส้วมเฮีย
โอ้โห มึงให้ลุงกินขี้เลยเหรอไอ้กาย
กูก็ดูว่ากูก็วิ่งตามมาเสียแรงกูนึกว่าดีใจมีน้ำกายให้กูกินน้ำในบ่อขี้อะไรวะเนี่ยแต่เราเตรียมตัวเป็นแล้วเรารู้ว่าอะไรสำคัญแล้วน้องเกมแรกต้องเข้าใจพี่หน่อยเกมแรกเกมแรก
ใช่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 
เรายังไม่รู้ว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญนะครับเรากำลังเริ่มต้นแต่มันแน่นอนเดี๋ยวปิด
อุ้ย เฮ้ยดูเราต้องออกแล้วป่ะพี่เขาบอกว่าสิบเก้านาทีเราต้องออกแล้ว
เอาไป
ซ้าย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 เจ็ดสิบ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 
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยกระสุนหมด
โดนลนลนของกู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 
เฮ้ยยิงยิงตายยิงตายไอ้ยิงตายไอ้ขอขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
หาน้ำหาน้ำไม่ลุงหาน้ำไม่ลุง
หาน้ำหน่อย
วิสกาอุ้ยสกากระบอกเลยสี่หมื่น
เฮ้ยไอ้กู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 ใช้กูใช้
เฮ้ยเฮ้ย
เดียวเดียวไปดิไปดิ
สกา เฮ้ยนี่มันเพลงอะไรอ่ะ
สกา
เฮ้ยเกด
กูใช้สกา
โอ้ยไก่เป็ดเอกำลังจะเล่นเลยเป็ดโอ้แย่งว่ะเอกำลังจะเต้นเลยเนี่ยท่าน
ไม่เราต้องรีบออกเนี่ยเดี๋ยวลุงเอตาย
เออใช่เราต้องรีบไปฟาร์มแล้วว่ะ
ออกเลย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 ออก
อ่ะไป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 
สองร้อยห้า
ตอนตอนนี้เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนเหมือน
มีสองร้อยห้า
ออกได้ทุกคนโอเคครับ
เหมือนลุงเหมือนลุงเอเป็นเป็นแบบอ่าแบบมาเฟียอะไรสักคนแล้วมีบอดี้การ์ดคุมอ่ะแล้วกูไม่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยกายตก
ว้าย เจ็บขาเจ็บขาตกเขาตกเขา
เอา
ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยมีตกเขาด้วยกายตก
เขาได้ไง
เจ็บขา
เขา กายตกเขา
ใครมีเครื่องมาตัดบ้างเจ็บขา
เอยผมมีเอมีเอมีขึ้นมาก่อน
ขึ้นไม่ได้เจ็บขามันคานมันคานมันคานมัน
แล้ว แล้วจะลงยังไง
ไปช่วยกายหน่อยไปช่วยกายหน่อย
คานขอขอขึ้นมาตัดหน่อย
ลงทางนี้ลงทางนี้
ไปช่วยกายหน่อย
ลงทางนี้ลงทางนี้ลงทางนี้กายตก
โอ้
ขอขึ้นมา
เขากายตก
เจ็บขาเจ็บขา
ตัดหน่อยขอขึ้นมาตัดหน่อย
เจ็บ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 ขา
เอากายเอา
เจ็บขา
กายกายมาเอา
อ้าวอ้าว
กายเอา
ไหนขอบคุณครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เอาอันนี้แหละสวยสวยสวย
นี่นี่ เอา อันนี้แหละอันนี้แหละ ไอ้เหี้ย
อันนี้ป่ะ
แม่ยังไม่ยิงใครตกเขาเจ็บขา ไอ้เหี้ยโคตรสมจริง
มันมันไม่ได้แบบเอาแต่ปืนมาเราต้องเอาทุกอย่างมาแบบให้แบบพอดีเลยอ่ะ
ใช่ใช่ คือมันมันแบบรายละเอียดมันที่เขามีให้ก็คือเราต้องเราต้องคิดวิเคราะห์เลยอะแยกแยะด้วย
มึงมึงคิดเป็นเหรอมึงคิดเป็นเหรอ
ปัน
เป็ดเป็ดอย่าพูดอย่างนี้ยิงแม่งยิงกันเองนะเอาไหมเป็ดเอา
อ๋อ
ใจเย็นใจเย็น
ไหมเอาไหม
ใจเย็น
อุ้ยอุ้ย เสียงอะไรวะ
เฮ้ยจีบีดจีบีดจีบีด
เฮ้ย
มีด้วยเหรอ
พูดได้ด้วยเหรอ
อ๋อเนี่ยอ๋อนี่ไงอ๋อกัน
พูดได้พูดได้ด้วย
กัน กันพาวเดอร์ไม่มีไม่ใช่จีบีดไม่ใช่ไม่ใช่
พูดได้ด้วย
พูดได้ด้วยเหรอพี่พูดได้ด้วยเหรอไม่ไม่บอกหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่ได้จ่ายกูเหี้ยกูพูดไปเรื่อย
ไม่เอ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 ก็มือใหม่ไงเอก็ไม่รู้ว่าพูดได้ด้วยอะไร
เออเป็ดก็ไม่ค่อยรู้ว่าเอปิมพูดอะไรเป็ดก็พูดนะเป็ดจำนะนะ
พูดได้ มันไม่ใช่
เอจัง
ปิมทำ
เกมมันพูดได้
เอ อ๋อใช่ใช่มันไม่เกี่ยว
ปิมปิมพูดมาเป็ดเป็ดก็คิดว่าทำได้เป็ดพูดมั่วซั่วเป็ดโดนด่าปิมช่วยด้วยนะ
เออ
แม่ง
ไปแล้วเอลาก่อนเอประตูจะปิดแล้วนะเอ
เอ้ยอย่า ป้าปิมป้าปิ
เอลาก่อน
ม ป้าปิมป้าปิมเฮ้ยปฏิบัติการสำเร็จเฮ้ย
ไม่ต้องจัดของว่ะ
เราปฏิบัติการสำเร็จแต่ไม่มีใครตายงี้หรอ
เย่
ใช่ใช่เราไม่มีคน
ผมฆ่า
เฮ้ย
ตายเลย
ผมฆ่าไปสามคน
ผมผมผมโดนยิงไปสามคนคือโดนเขายิงแต่ไม่ตายเก่งป่ะ
เก่งครับเก่งครับลุง
เก็บกระเป๋าเล็กได้เหรอ
เห็นไหม
เก่งเก่งเก่ง
ผม
โนโนโนตึงเลยขาด
เก่ง
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เท่ากับเราเราเราเซ็ตเราเซ็ตของใหม่ได้แล้วใช่ไหม
หมื่นเดียวขาดแสนเดียวเอง
ใช่ครับ
ใช่ตอนนี้เราเซ็ตไปได้แล้ว
yes yes มามาทีนี้เดี๋ยวเอ cover เอง
แล้วกูซื้อน้ำมาห้าขวดกูไม่แบ่งเอด้วย
เฮ้ยนี่มีลี
ผมเองด้วย
เฮ้ยระวังเลือดแตกนะ
เฮ้ยมีลีด้วยเฮ้ยมีลีด้วยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีลี
อ๋อ
ไม่มี
เฮีย
กระเป๋าใบใหญ่
อ๋อไม่เห็นนึกว่า
แอกจนหลอด
นึกว่ากระป๋องลีไม่ใช่เหรอเดี๋ยวลุงเอขอแต่งใหม่เดี๋ยวลุงเอขอแต่งใหม่รอบนี้คมรอบนี้คมรอบนี้คมละ
เพื่ออมของครับ คมเฮียอะไรอ่ะอืม
เป็ดเป็ดเป็ดคนจะเกิด
เออใจใจเย็น
ครับครับครับ
เป็นเป็ด
ใจเย็นอย่า
ครับครับ
คนจะเกิด
ทะเลาะกันใจเย็นใจเย็น
โทษครับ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 
เออเราอยู่ทีมเดียวกันต้องให้กำลังใจว่าเออเอจะเกิดอย่างเงี้ยเป็ดอย่าคุมกำเนิดดิดิอันนี้ปลากระป๋องตาสีแม่ครัวแป๊บนึงนะครับ
ได้ครับได้ครับ ไม่ใช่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 
กูเล่นกับกูวะกูแบบกูแบบพวกมึงรู้เยอะไปอ่ะคนดู
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แต่ครั้ง
อ่าพร้อมเอพร้อมรอบนี้เอไม่
กดเลย
มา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 
มา
แอดไม่ให้กูถอดสโคปของคนให้ใส่มึงเอาไงกันวะกูงงว่ะน้อง
ใจเย็นใจเย็นกายใจเย็นใจเย็นกายใจเย็นใจใจเย็นกายใจเย็น
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
มึงลาเยอะจังวะ
เราเป็นพลทหาร กายกายจะยิงผ่านหน้าจอ รอบนี้คมรอบนี้คม
กูเลยจะเชื่อบอกคมแม่ง
<laughs>
แม่งยังยังแบบยังเดินไปจะตายอยู่เลยบอกคม
ไม่ไม่ ไม่
ไว้ใจ
ซีซัว
ไม่
ไว้ใจดิไว้ใจด
ชมมึงอะ
เอิอเชื่อใจดิทีมาเฮ้ยทีมาเกรดไปไปไป
เอาแล้วแล้วแล้วเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเฮียกูเจอเหรียญตาเจ็ดพันในสัตว์ขออนุญาตดม
เอาเลย ผมผมผมเดินหาให้
ขออนุญาตดม
เฮ้ยเราไม่ต้องฟาร์มของก่อนเฮ้ย
เฮ้ยลุงเอระวังลุงเอลุงเอลุงเอ
ลุงลุงลุงอย่าแยกลุงอย่าแยกเดี๋ยวตาย
เอคมเอคมเอตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้
เอ
เวอร์
ย
เอคมเอคมทุกคนเป็นไงเอคมเปล่าไอ้เหี้ยเอบอกเลยเอาจริง
แฮกเลยเหรอแฮกแบบเลยเหรอ หน้าหน้าหน้าซ้ายมือ
ไหนไหนไหน
ผมได้ยินเสียงคนอ่ะ
ไม่ผมได้ยินเสียงคนเหมือนกัน
ด้านบนด้านบนด้านบน แตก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 
เรียบร้อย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 พี่
เฮียไม่มีสโคปแล้วยิงยากนะเนี่ย
เฮียเราคมจัดเลยว่ะ
คมคมคมรอบนี้เราคมกันรอบนี้เราคม ไม่ได้บอดน้องไม่ได้ยิงบอดเอ๊ะ
เอ้ยชี้มันร้องอ่ะพี่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่
เฮ้ยทำไมมันร้องวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยชี้มันร้องอ่ะพี่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่คนนึง
เฮ้ยทำไมมันร้องด้วยวะ
อุ้ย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 แขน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 
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้ปลาไฟไอ้
ไปไปไป
ไปไหมไปไหม
ไอ้ ไอ้ใครใครปลาไฟกูวะไอ้เหี้ยใครวะไอ้ใครปลาไฟอะกายแม่งใช้ใช้ผิดปะกายกูว่ากู
ไปไหม
ออติเนตอ๋อโอเคครับ
ว่าแม่งกายใช้ผิดปะวะ
ผมอยากได้สโคปแบบไม่มีเอ้ยมันมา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 
เฮ้ย เฮ้ย
บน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 แปดสิบแปดสิบนาฬิกายิงอยู่ยิงอยู่รอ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 
ตาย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 
เหมือนไง
ไอ้เหี้ยตาย
แป๊บนึงแป๊บนึงกูทำแผลก่อน มันใช้
หลังหลังมาหลังมา
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยโดนไอ้โดน ไอ้เหี้ยไอ้โดน
เฮ้ยผมผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วตรงนี้
ออติเนต
เดี๋ยวไอ้โดนไอ้โดน
ออติเนต
อีกตัวหนึ่ง
ไอ้โดน
อ๋อ
ไอ้โดนจากไหนวะ
นึงแป๊บนึงพี่อยู่ก่อนพี่อยู่พี่อยู่
ตัวจากไหนอะ
ไม่ไอ้ต้องผ่าตัดว่ะไอ้ต้องผ่าตัดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคได้ละ
ผ่าตัดเลยผ่าตัดเลยเดี๋ยว cover ให้
เป็ดดูหลังให้เป็ดดูหลังให้
เออดูดูไว้ไอ้ต้องผ่าตัดไว้ไอ้เหี้ยโดนหนัก
พี่เป็ดพี่เป็ดช่วยยิงหน่อยพี่เป็ดยีตรงตรงร้อยห้าตรงร้อยห้ามีตัวหนึ่งมันยิงเราอยู่มันยิงเราอยู่มันยิงฟรีมันยิงฟรีมันยิงเวอยู่
เขาบนเหรอเขาบนเหรอเขาบนเหรอ
ผม ผมว่าชาร์จป่ะ
ไอ้ผ่าตัดก่อนไอ้ผ่าตัดก่อน
แม่งหลอยแม่งหลอยจัดเลย
ตาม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 พี่ตามพี่ตามพี่ตาม
ไอ้ต้องผ่าตัดไอ้ต้องผ่าตัด
ระเบิดระเบิด
เฮ้ยระเบิดมันปาระเบิดมาปาระเบิดมา
กูปาไปกูปาไป
ไอ้ต้องผ่าตัดไอ้ผ่าตัดอยู่ทุกคน
ไก่โดนยิงไก่โดนยิงไก่โดนยิง
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่าให้มันชัดนะอย่าให้มันชัด
ทางไหนวะทางไหนวะทางไหนวะไอ้เหี้ยเจ็บเลยเจ็บเลยอันนี้
หลัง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 
อันนี้เจ็บเลยสัตว์
เอาเลยเลย
ไม่ใช่ไหมกูกูมั่วกูมั่วกูมั่ว
พี่เจอมัน
ไอ้เหี้ยกูอยากออกกูอยากออกกูอยากออกกูเจ็บ
พี่เจอมันพี่เจอมันตัวหนึ่งมันดักอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องผ่าตัดก่อน
หลังหลังพี่เป็นหลังอุ้ยชิปชิปชิปพี่ปิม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 เก็บของด่วน
อุ้ยอุ้ยกูตายกูตาย กูตาย อุ้ยนี่เป็นคนเก่ง
พี่ปิมพี่ปิม
อะไรอะไรอะไรอยู่ไหน
เก็บของด่วนกลายเป็นหล่นเก็บของด่วนกลายเป็นหล่นเก็บของด่วนกลายเป็นหล่น
ชิบหายแล้ว กำลังไปกำลังไป
ที่หมายกายจะเป็นร่วงเหรอเอไปช่วยปีเอไปช่วยเอไปช่วย
เอ้าไม่ให้ดูเพื่อนเลยเหรอ
กลายเป็นหล่นไอ้เหี้ย
ปีเอไปช่วยเอ
ไอ้ไก่ตายเหมือนกันเหรอ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
กายตายเหรอ
กลายเป็นหล่น
ไอ้เหี้ยกายตายไอ้เหี้ยของสองล้าน
ไอ้เหี้ยสองล้านกูอันนั้นเป็ด
ดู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 ได้ป่ะดูดูดูเพื่อนได้ป่ะ
เดี๋ยวดูด้วย cover ให้ cover ให้
เอาดูเพื่อนไม่ได้เหรอ
เอา
ไอ้เหี้ยสองล้าน
ไก่ดู
เรียบร้อย
กูสองล้านกูได้เล่นห้านาทีพ่อมึง
ไอ้ไอ้ไก่ไก่ไก่ ไก่ดูเพื่อนได้ป่ะ
ไม่ได้แล้วน่าต้องเปิดช่องลุงลุงดูแหละ
ลุงเอลุงเอมาลุงเอไอไอ
จริงเหรอ มาตายไป
ตอนนี้ศพไอ้กายอยู่ไหนศพไอ้กาย
เก็บของให้ไกลด้วย
ไม่รู้ว่ากายไปกายไปตายที่ไหนอะ
เชี่ยแม่งโคตรแรงเลยอ่ะ
ผมตายตรงหน้าลุงเลยผมตาย
ไอเชี่ยแม่งไม่มีบอก
ไอ้เหี้ย
ตรงหน้าลุงเลย
ด้วยเชี่ยว่าตายตรงไหน
ไอ้ตรงหน้าลุงมาตรงนี้มาตรงนี้ตาตายหน้าผมมาตรงนี้นี่ไงนี่ไงไก่นี่ไงปิ๊กปิ๊
ดูพี่ปิมกัน
เก็บของเก็บของมาลุงเก็บของมาลุงลุงเก็บมา
มปิ๊กปิ๊ม ไหนวะเอ้ยเอ้ยโดนไอ้เหี้ยโดนโดนพี่ปิ๊มมีมีมีระวังระวังก่อน
ตรงไหนวะ
มันมาจากไหนไม่รู้มันมีมันมี มันมีคน
ไอ้ปิมเครียดจัด
มันมีคนสู้อยู่มันมีคนสู้อยู่
เชี่ย เชี่ยพี่ปิมเมมเกินว่ะเชี่ยเขา
หาอยู่
ให้ปิมกูเครียดจัด
อิ่มจัดเลยว่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
มันมีคน
อุ้ยเชี่ยกูโดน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 
ตรงไหนพี่ปิม ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
จ้า
หน้าเราหน้าเราหน้าเรา
เลขอะไรเลขอะไร
เจ็บแม่เจ็บจัดไอ้สัตว์เจ็บจัด
ไปหน่วยเทเลทับบี้หน่วยเทเลทับบี้
เหี้ยหน้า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 ให้ปิมกูอย่างเมม
เชี่ย
อุ้ยนี่ก็เมมนี่ก็เมม
เชี่ยแต่ แต่เขาเก่งเลยว่ะเขาเก่งมากเลยนะเดี๋ยวเราอ่อนเราไกลแต่เราก็เก่งนะ
ใช่ พอผม ผมว่าเราไม่ได้แค่อ่อนพี่เราน่าจะกระจอกด้วยพี่
ไม่ไม่เอาจริงว่ามันมีภาระเว้ยที่ต้องดูแลอะ
เฮ้ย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 พูดถึงใครวะพูดถึงใครวะพี่ปิมมันตายป่ะเมื่อกี้
ต้องซื้อหน้ากาก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมพลาดสามตัวเองอยู่ที่ผมไหลเซตผมไหลเซต
เจอเจอพี่ปิมเจอ
สรุปเก็บ scope กันได้ป่ะเก็บ
ไหลเซต
มัน
scope กันได้ป่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมไหลเซตกัน
มันอยู่ในห้องนี้มันอยู่ในห้องนี้มันอยู่ในห้องนี้พี่ปิม
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมได้ยินเสียงละ
scope กูบินแชทไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พี่ปิมพี่ปิมดูหลังหน่อยนะพี่ปิมดูหน่อยนะเดี๋ยวผมเข้ามาชาร์จมันใกล้ๆก่อน
ไอ้เหี้ย
เท่าไหร่วะกายตัวกายเท่าไหร่
สามล้านเจ็ดพี่เหี้ย
ไอเชี่ยนั่นอิ่มเลยว่ะสามล้านถ้าเติม
หมดแล้ว ผมไม่เหลืออะไรแล้วพี่ผมไม่เหลืออะไรแล้วจบตานี้ไปเล่น deathmatch ครับ
ใช่เหรอไม่เหลือเลยเลยเหรอมึง
เดี๋ยว
ไม่
มึงมึงโม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือแล้ว
แล้วเหรอ
ไม่เหลือแล้วสามล้านเจ็ดหมดตูด
สามล้านเจ็ดกี่บาทวะกาย
ตัวไกลอยู่ไหนวะ ตัวไกลอยู่ไหน
เนี่ยตายกายกายอยู่นั่นกายอยู่นั่นกายอยู่นั่น
ไอ้เหี้ยแชทลำกู แชทลำกูกูเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ยกูจะรู้ไหม
ตรงลำโพงอ่ะตรง ตรง หุยแม่งชิบหายแล้วกูจะจะตาย
ได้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 เดี๋ยวเออ เดี๋ยวเอาไว้ในกายขึ้นมา
เดี๋ยว
ได้
วิสวย
เดี๋ยวผมกิน
แล้วได้แล้ว
สวยสวย
ยาก่อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ออกเลยออกเลยฮะได้แล้วออกเลยออกเลยออกเลย
แม่งเอ้ยกูโดนกระตุกกูโดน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 
ผมกินยาก่อน
ไอ้เหี้ยมันดักหน้าเราเลยลุงเอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนก่อน
แม่งจัด จากเซตครึ่งชั่วโมงลงห้านาทีตายกูเหลือจะเชื่อ
มึง มันมันใจเย็นใจเย็น
เคลียร์แล้วพี่ปิมตายแล้วพี่ปิมตายผมชาร์จแล้วตายแล้ว
สวยสวยสวยลุงเอลุงเอลุงเอผมมาตัดลุงเอมาโคบผมหน่อย
พี่ปิมอยู่ไหน
สวยกายอยู่ที่ผมลุงเอ
เฮ้ยพี่ปิมมันมีมันมีกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนมันมีอีกมันมีอีกตัวหนึ่ง
ได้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 
เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวเดียวถอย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 มามุมนี้ถอยมามุมนี้
เอาเอาของให้กายก่อนนะพี่ ของของผมไม่แพงของไอ้กายอะแพง
เอาพี่ปิมพี่ปิมจะเอ้ยไอ้เหี้ยฝั่งนี้มีเรียบร้อยไอ้เหี้ยฝั่งนี้มีไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีฝั่งนี้ ไอ้เหี้ยมีฝั่งนี้ด้วย
ไอ้เชี่ย
โอ้โห
แม่งไงหัวร้อนว่ะ
พี่พิมพ์ว่าไงพี่
เอ้ยมีฝั่งนี้
แม่งไงกูหัวร้อนว่ะสัตว์
โอ้ยดูดิเชี่ยแม่ง พี่ไปมันตายแล้วเหรอ
มันเข้าหลัง
กูตายแล้วเนี่ย
อ้าวตายแล้วเหรออ้าวไอ้เหี้ยสโคปกู ไอ้เหี้ย
แจ๊ด มันมีหลังมันมีหลังน้อง
ไอ้เหี้ยคือสแกนความร้อนกูไอ้ซ่าไม่น่าเลยเหี้ย
ไม่กูเครียดเพราะไอ้ตัวสแกนความร้อนมึงนี่แหละไอ้เหี้ยแม่ง
บอกแล้วอย่าไป
ผมก็นึกว่าเราเข้ม
ไอ้ ไอ้กายตังหมดแล้วเหรอ
ผมนึกว่าเราเข้ม
ไอ
ผมนึกว่าเราเข้มดู
ไม่
ไอเอเอภาระเอเอแม่งจะหมอบ
ปากมันพูด
อะไร
อย่างเดียวเลยเออะ
ไม่ไม่เป็ดเอกเอกค่ากี่ตัวเอคิวกี่ตัวดูเช็คยางเป็ดเช็ค
โอ้
ไม่แต่เอเอเอหมอบเอหมอบทั้ง
ยาง
ไอ้ไม่ปั๊มยาเลยไอ้พยายามทำอยู่แม่งเดี๋ยวกูต้องเย็บตัวเอง
วันเลยอะเอเอหมอบ
เอชาร์จเอชาร์จสองตัวเป็ด
เยี่ยวแป๊บเยี่ยวแป๊บ
เอชาร์จสองตัวเป็ด โอเคเดี๋ยวเขา
เหี้ยเครียดว่ะ
เอชาร์จสองตัว
เครียดซึมเลยว่ะ
ไม่ใช่แชทเอไม่ได้ไม่เอาอะไรเลยเอชาร์จสองตัวแม่งเป็ดแม่งทำตะโกนแม่งไม่ยิงไม่โดนยิงลงคมกีบอะเป็ดอะ
กูเหลือแต่กางเกงในแล้ว
ร้อยหมดเลยหมดตัว
คิดไปกูซึมเลยว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่พี่ไม่เป็นไร
เหี้ยแชมป์ผมซึมเลยว่ะ
มีเงินอยู่ผมแบ่งให้ได้ผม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 มีเงินเยอะพี่ผมมีอยู่สี่ล้านแต่ไอ้กายมันมันล้มละลายแล้วไอ้กายอ่ะ
ไอ้กายกายออินเหรอไอ้เหี้ยกายออิน
ไอ้กายมันโบกแล้วพี่
ไอ้กายออินจัดเลย
แชทแชทแชททำไอ้กายเหรอ ไอ้เหี้ยกายหงิดอยู่จุดนี้แล้ววะกายหงิดเลยกับน้องพี่
กายแม่งกายออินแม่งเรียบร้อยบอกแล้วอย่าอย่าเสี่ยงต้องใช้เงินให้เป็นด้วยเกมนี้
ผมไม่เหลืออะไรแล้วลุงเหลือแต่กางเกงใน
เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> กิกี้ ถ้าแต่กายกิกี้หน่อยน้อง
ไอ้เหี้ยตั้งแต่มังกรแล้วผมไม่ได้แค่ไม่เหลือของนะพี่ผมไม่เหลือเงินด้วย
เนาะ
ศูนย์เลยเหรอ
แต่เมื่อกี้เป็ดภาระนะแต่ยอมรับนะเป็ดภาระนะเมื่อกี้
ใช่
โอ้โหโอ้บอก
จังหวะเมื่อกี้เป็ดภาระ
แต่แต่
เป็นภาระ
แล้วแล้วก็เขาเปิดซีซั่นใหม่นี่เป็นซีซั่นหนึ่งนะน้องเข้าก่อนก็เทปก่อนนะครับลุงเอว่านะเล่นก่อนเทปก่อน
มึงมึงมึงเล่นกี่ซีซั่นก็ไม่เก่ง
เป็ดเป็ด
เขาไม่ได้
เป็ดมาเถียงกันเป็ดมึงเขาไม่ได้มาเถียงกันเป็ดมึงภาระเป็ดอย่าให้พูดเถอะแม่งกระโดดยองแยงยังไม่มึงเอาตัวไม่ไม่เอาถามอย่างเดียว
ภาระ ไหน มึงอะหมอบอย่างเดียวมึงอะ มึงอะหมอบอย่างเดียว แม่ง
อ่ะเอาตัวผู้หญิงมาทำไมเอาตัวผู้หญิงมาทำไม
อย่าทะเลาะ
มันมันคล่องแคล่วมันมันคล่องแคล่วตัวมันบาง
ลุงลุง
ห้องแก้วอะไรวินั่นแหละตัวมันบางไงมันโดนยิงไงตัว
ลุงชวนมาแล้วครับพี่
โอ้ยมึงอย่าทะเลาะกัน
มันบางยิงง่าย